เราถ้าอยู <S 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 ่ตรงวงเวียนนะคะอยู Demon> ่ตรงวงเวียนตรงนี้แกเราจะไปกินอาหารเช้านะคะตอนนี้เราอยู่ตรงวงเวียนแล้ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายไปจะไป้ห้องน้ำหรือจะไปถ่ายถ่ายโพสกับผู้นายอนก็ได้นี่เราจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะทุกคนนั่นคือร้านเป้าหมายของเรานะคะราคาเกี่ยวกับมันเป็นป่ไม่ได้ฝันธมาอะไรมา เช้านี้เรามากินข้าวที่ร้านอาหารจีนแบบออริจินอลนะคะที่มาเก๊าจะบอกว่าในร้านนี้ไม่มีภาษาอังกฤษเลยค่ะทุกคนเป็นภาษาจีนแบบภาษาจีนล้วนหมดเลยมานั่งใช่แล้วก็ใช่กุ้งแต่ว่าไม่ต้ภาษาเลยคือร้านนี้ไม่มีภาษาอังกฤษเลยร้านนี้ภาษาจีนหมดเลยภาษาจีนล้วนเราต้องใช้ Google Translate ภาษาจีนถ้ราคาสิบกิโเมนมน้ำนะแต่ห้า สีตัวอักษรสีแดงจะเป็นเขาเรียกเป็นแยบตไเ้ดูไม่ได้มันมันจะมีบว่าเราต้องใช้ Google รทางทะเลในการแปลเมนูอาหารก็มีนะเพราะว่าก่่งตันนี้เธออ่านห้เธอหรืออ่านหนาเราอ้เธออ่านคิมหน้าเธอหรือหน้าเราหนาเธอ เราหรืออ่ะโอเคตอนนี้จะเป็นเมนูจานเดียวเย่อขนาดนี้อันนี้ยวเล็กอันนียวใหญ่อันนี้เป็นบลาหมึกแล้วก็อันนี้เป็นปาลมตื่นหรือยังอ่ะเพื่อนยังเพื่อนนี่อุตสาไม่กินยานะยุ้ยไม่กินยาแก้แพ้เมื่อวานสภาพเขาไรแม่ช่วยยงเขาฟังไม่รู้เรื่องอันนีใช่ ก็มันนะนไงี่ก็กานนวไู่ค่ะมตื๊บเลยมนไ่ใ่คือร้านนี้ไดคเดี๋ยเจียบ ตลกตัวเอง่ร้าน <presidency. S 1> นี้คือแบบร้านอาหารจีนออริจินอลจริงๆเอาแล้วย้อนไปใส่ไปอันนี้ก็คือเมนูอะไรนะเกี๊ยวเกี๊ยวอะไรก็ย่างน่าจะเกี๊ยวหมูอ่ะเพราะว่าอ่านไม่ออกใช่อ่านไม่ออกก็คือชื่อเลยอ๋อนี่ความสุขเป็นจืดๆกั่นัวจืดๆแต่นัวไม่เข้าใจเ็หตุผลต้องปรุงไหมปรุงเพราะสดเพราะเป็นคนกินเผ็ด เพราะว่าคนเราชอบกินไม่เหมือนกันใช่เราจะไปเข้าไทยแลนด์สไตล์อ่ะถ้าเราชิมอร่อยนะย้อมเขาคือย้อมด้วยสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดอ่ะสามสิบหกนี่่าสามสิบเอ็ดคุณเป็นเงินไทยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ควรเ่าคราวๆห้าสามห้าสิบห้าเราต่อแล้วนะสิเอาเป็นเงินหยวนเนาะเออแต่เขาเหมือนว่าเป็นเงินหยวนนะใช่แล้ไม่มีเงินหลังจ่ายใช้ยังไงอ่ะก็ใช้มาเก๊าาเก๊าเนี่ยเพราะว่าอาจจะมาเกาก็น่าจะใช้เงินมาเก๊า แล้เองปรงกใส่อะไรก็ไม่รู้กยาไุเครื่องปรุงรนนอย่าเพิ่งใส่เยอะนะใส่ไว้สุดท้ายกินไม่ได้เนยังไงปเื่น่นรูกรปาีอะไรนะเอาตัวเองยิ้มแล้วเอาเพื่อนไหนรูปแล้อื่นมันก็จะแบบอันนี้เป็นพริกเผาเนาะอันนี้เผาพร่นี้มกืบพริกเผาพริกเผาเหมือนไทยเขาไป๊อปเอาะฮ้ยมันคือพริกเผาหรือเขามาก๊อปเรา เจนบ้าบอไม่จับได้เขาคลิปหมดแล้วค่ะเอาหรอมันต้องตำรับใครต้องตำรับมันไม่เชื่อดมก่อนนะอันนี้ก็ยูพิกเอ้ยมันจะเผ็ดไหมพิถ่าอ่ะปกติจะเผ็ดมัใส่ก้อนี้เนาะแต่ว่าคื้มันไม่ค่อยเผ็ดเลยวันนี้พอเผ็ดหน่อยน่าก็จะเป็นซอสปลาดิบเนาะซอสอะไรก้เครื่องเคียงอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆล้ายที่สุคุณยังไม่ลงมาหราอ่ะเป็นยังไงได้ไหมมันก็จะเป็นเผ็ดแบบ ที่ uhm. ยังไม่ hai, oo, มไม่ ke, ogi, fire, no. ไม่ใช่เผ็ดอาจจะเป็นเผ็ดบ้านเขาแต่ว่าไม่ใช่เผ็ดบ้านเราก็คือไม่ได้ปรุงอย่างอื่นนอกจากใส่พริกใส่ก็คือเผ็ดเมืองหนาวอะก็คือเผ็ดเมืองหนาวบกบกอันนี้น่าจะเป็นน้ำปลาแล้วจะใส่ทุกอย่างที่เขามีก็แบบเมื่อคืนนั่นแหละใช่คือจริงๆมันก็อร่อยแหละถ้าเกิดคนไม่ได้กินเผ็ดกินรสจัดใช่แต่อายถูกรสจัดกินรสจัดฉันจะใส่ทุกอย่างที่ใส่ได้ แล้วอันนี้คืออะไรคือทำไมไม่ชิมน้ําจิ้มก่อนอ่ะเออว่ะเออไม่ไม่ไคือแบบก่อนที่จะเทใส่ในถ้วยอ่ะมันมันต้องชิมก่อนหรือเปล่าว่ามันรสชาติเป็นอะไรอธิบายนห้ดูไม่ชิมก่อนจะใส่ทุกอย่างไม่ได้ไล่คือเป็นการถ่ายคลิปที่เรียวมากก็คือแบบเราไม่ชอบการไปดิบกระดอยอ่ะเราแบบเป็นคนชอบเรียวๆแล้วก็ไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นฉันไม่อร่อยฉันจะไม่ทุบล้างฉันจะทุบไปทั้งออริจินอลจริงๆแก้มเหลืออีกันล้วอุ้ยแม่ มาชิปต์ก็ใส่ทุกอย่างจริงหรอเออไหนๆยกเว้นน้ำตาลเราเอายามาอยู่เออไหนๆก็จะกนน้ำแดงหรือเปล่าน้ำส้มหรด้วยบ้างน้ำส้มใส่ชูอ่ะดีอันนี้คือน้ำส้มใส่ชูแต่ว่าสีมันสวยมากเลยโอเคเนี่ยครบแล้วนะเหลือแค่เอ๊ะอักขันนึงใช่ใส่ทุกไม่ใช่พี่ชายทิ้มาเขาทิ้งมาเขาครบือคลิปเรานี่ก็คือแบบ ไม่มีการรีวิวในลักษณะที่เป็นแบบเตรียมอะไรไดใดๆทังทิ้นไม่มีแต่คลิปไม่รบแล้วนะเหลือแต่ไม่จิ้มฟันใส่ไม่ได้ทุกอย่างต้องเป็นเรียวๆแล้วก็ไม่ตัดต่อแซ่บแบบปเปรี้ยวๆอร่อยเนา่ยก็พอใส่ทุกอย่างขนาดนั้นเมื่อกี้ก็ใส่แบบก็แซ่บอยูาา่นะเออปเปรี้ยวตั้งเยอะ เดี๋ยวรอ,อชามต่อไปอันนี้คือก็จะมีนุเป็นน้ำๆนิดนึงรสชาติเปไน็นไงคือรสชาติกลมกล่อมอร่อยกว่าทุกร้านที่กินมานะคะแล้วก็มันมีมีผักน้องเข้าไปด้วยจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องปรุงเพิ่มเพราะว่าผมปรุงเพิ่มแล้วมันเหมือนเครื่องเครื่องมันมันจะทำให้อายอ่ะเมื่อกี้ไม่ไมีมเงเสี่ยงไม่ไหวเพราะเพื่อนไม่สบายอช่แตอร่อยค่ะดือดมอร่อย อร่อยอร่อยมันก็คือหมูใช่นเคอะไรนะแม่มันคือหมูคือพอเออมีหมูมีผักดองใช่หมูผักดองเป็นกระดูกหมูเนาะใช่แล้วก็มีถั่วขนมจีนเลยอ่ะใช่เส้นเส้นนี่คือเส้นนี่คือชี้มม้วนอันอันนั้นคือพริกเผาอันนี้ก็คือเป็นเมนู มีผัดไข่มีผัดไข่เนี้ยสาสิบห mm ้า hmm. เหรียญ mm hmm. ส่วนประกอบมันก็จะมีคารอทนะคะหอมต่างๆเ <Yeah, yeah. S 1> ส้นหมี่ซ่วปกตินี่แหละคะ่ะแล้วก็มีไม่มีเนื้อเลยมีแต่ไข่ mm hmm. อ่ะแค่นี้แหละเราก็ผัก mm hmm. เดี๋ยวลองชิมนะคะชิมแบบไม่ปรุง mm hmm. คือมีผัดปกติบ้านเราเลยก็คือรสชาติมันก็จะเป็นแบบรสชาติพื้นๆแบบบ้านเราเลยครับแบบมี่ผัดรสชาติพื้นๆเลยถือว่าอร่อยไหมเราเป็นคนชอบกินรสชาติแบบนี้ถือว่าอร่อยไม่แน่ใจว่าเครื่องปรุงอะ่ะถ้าเป็นบ้านเราเราคิดว่าเครื่องปรุงน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบน้ำมันหอยแต่ผัดเนี่ยน่าจะเป็นการผัดใส่น้ำมันไม่ใช่น้ำมันงานหรือน้ำมันมะกอก ก็คือถือว่ารสชาติอร่อยแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับเมนูอื่นของเพื่อนอะถือว่ามันแพงกว่าเล้วเพราะว่าอันนี้มันส5สิบห้าเหเอ้ส35สิห้าเหรียญมาเก๊าแต่มันมันไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยแต่ของเพื่อนก็คือเป็นเกี๊ยวแบบเกี๊ยวน้ําดีๆแบบเต็มชามแต่แค่ส1เอดเหรียญแต่ถือว่ารสชาติโอเคอร่มีค่ออร่อยนะอร่อยอร่อยเลยแหละไม่มีปรุงหวานจ้ะอม่ืม,อ,ม,อ,มอร่อยอร่อย เป็นธรรมดาที่อร่อยเราก็จะมีเมนูประมาณนี้ที่เราสั่งวันนี้ก็ร้านนี้นะคะถือว่าเป็นร้านอาหารจีนแบบอาหารจีนออริจินอลเลยเนาะรสชาตินี้นะที่เรากินอยู่ที่จีนอืมแต่ที่เราเรากินอยู่ที่เนี่ยเหมือนมันอร่อยกว่าจีนนะเหมือนแบบเป็นร้านอาหารที่รสชาติถูกปากคนไทยแล้วก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะและไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยคือทุกอย่าง ใช้ Google Translate จากภาษาจีน็นภาษาไทยเพื่ออ่านดูเมนูถึงแม้มันจะแปลกๆแล้วก็เดาเดาแบบส่วนผสมได้ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะคะเดี๋ยวจะถ่ายโลเคชั่นร้านให้ดูค่ะเพราะว่าอ่านชื่อร้านของจีนภาษาจีนหมดเลยดีเอวไปถ่ายให้ดูนะคะถือว่าเป็นอีกร้านที่แนะนำถ้าเกิดใครอยู่ที่แบบไทยปลานะคะทุกคนขอเวลากินก่อนนะะค